ได้ยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาได้มากินข้าวตำบักทั่วซุปบักแตง หอยนางรม
กินข้าวด้วยจ้า บ้านสวนผักหวานกินข้าวค่ะ
มีแต่แนวแซ่บๆ
แม่แก้วมาเนี่ย
อืม
กินข้าวกับคุณยายมาดด้วยจ้ามื้อนี้
แล้วก็รัดในถุงบ่ได้มาเนาะ
หอยนางรม
มาเด้อ
อ๋อ ไม่อยู่นะ
กินข้าวกับคุณยายค่ะ
บ่ใช่
<coughs> มีหอยนางรมนะคะ
มีแต่แนวแซ่บๆตำบักทั่ว
พอดีค่ะ คุณเพื่อนมาส่งเมื่อวานนะคะร้อยหนึ่งก็มาส่งค่ะป๊าดว่ะ
ถ้าไปเอาจานมาดีสิ
เอาน้ำออกอยู่ไหม
ทุกบ้าน
เอาออกเลย
เอาน้ำออกก่อน
กินหลายเด้อ
เพิ่นอุตส่าห์หิวเบียร์บ้านกับลูกเพิ่นเมื่อคืน
ใส่ต้นแสนเนาะ
แต่อินล็อกประตู เจ๊กินไรมาหอยนางรมจะขึ้นเด้อ
อิหยังขึ้น
เนี่ยเอาจานให้เนี่ยช่วยหน่อย
เออ
เครื่องเอิ้นมือมากินมันกินเขาก็เลยกินอันเดียว
กินเยอะคอเลสเตอรอลยาย
มา
บอก
หอยเด้อจะกินหอยจ้ากับคุณยาย
ตำบักทั่วเด้อแซ่บๆ
เอาอยู่ปะคะเอาได้แล้วปะคะ
อืม
กินลาไปเลย
อืม
กินอะไรมันก็ข้าวไอ้บันต้องกินแบบนี้มันจะมาข้าวใส่เครื่องใส่อย่าง
ก็หอม อืมยาย
บะ
อันใด
จะไปจิ้มกินปัน
พลภามีผักรัดมีหอยดู
เขาไม่ได้กินกับโหระพาเขากินกับอืม
ผักติ้วเอาอยู่ปะ ผักติ้วอยู่สวนเฮาหลายมาเด้อจ้าเด้อ หอยนางรมสดๆจาก กล่อง <laughs> แซ่บอยู่ว่าคุณแม่
แซ่บ
ตำบักทั่วปลอดสารพิษจากสวนคุณยายมากค่ะ ซุปบักแตงป่ะแม่
อืม
เพชรทว่าตำบักทั่ว
อืม
อ๋อประเทศอัน ไฮโปโดมาสีดผลไม้อันสีดสวน
อยากเอามาปลูกอยู่นี่เมื่อว่าไปเฮียนอาจารย์โอ้ยใส่บ่สิเอาเพิ่นลืมแล้วก็บอกให้เอาอยู่
ถ้ากระถิ่นเนี่ยบ่มีบะเหลืองมีเหลือง
อืม
หืม
อืม
งั้นไปเก็บผักกระถิ่นนะลูก
ระบบเลย
โอ้สแต็กเป็นอย่างเดียวนะ
เอาพอๆเลย
เอาลืม
บ่มีพริกบ่
แม่เอาตับมาทั่วหมดแล้วไปเก็บเอาอยู่สวนไปเก็บผักกระถินนั้นไปลูกไปคำก่อน
ระบบเป็น
มันก็บ่ชอบกิน
เข้าปากแดกเป็นอย่างเดียว อามนี่เด้อจ้ะหอยนางรมคำใหญ่ๆค่ะ ซุปมาหน้าหนู ขอโทษด้วยจ้ะเด้อมือใหม่จ้าได้ซื้อขากล่องแต่ยังบ่มาลาซาด้ายังบ่มาส่งจ้ะ อ้าว อืม
ได้เลย
อืม
ตองปัดฉี่แม่ง
คำใหญ่ๆค่ะ สองก้อนเลยแม่นี่จะเอาไส้ไปนี่แม่เนี่ย
อืม
เดี๋ยวตักน้ำจิ้มใส่เนี่ย โอ้ขึ้นได้บัดนี้มาหัวจะให้ไปเกี่ยวหญ้าอยู่มีไผเอาลงได้ น้ำจิ้ม
กูใครอยู่มีผัวมึงตีผัวยังอยู่ใส่
จะว่าเป็นนะแม่นะ
ผัว
ใส่อันละน้อยเองเอาเจ้าเท่ออกบ่
เบิ้งเอามา เอาให้ไม่เน็ตหาส่วนมา
อืม
เอามาส่วน
นี่แม่นี่เอาใส่แบบนี้นี่นี่แบบนี้
เอามาส่วนนะตักมาเบิด
นี่แม่แบบนี้ใส่แบบนี้แม่
ตักใส่เออเอามาส่วนจริง
นี่แม่แบบนี้ คำใหญ่ๆค่ะ คำใหญ่ๆด้วยจ้ะแบบนี้ โมบใส่ปากอืม
ถึงเมื่อจะโมงนี่
ฮะ
ถึงเมื่อจะโมง
ครับผมมาสเปนีเธออยู่นะ
ขึ้นมาครับผมประมาณ
ภาษาดูเหรอ
ดาวาวอืม ได้เงิน เขาเป็นหนีมันอยู่เธอหนึ่ง แค่ตายฮะ ใครไปเลยบลู
ใบสองไปละ
ฮะ
ใบสองก็ได้
ไอ้มาถอดไข่
อืม
ไอ้ไม่ถอดไข่
มันเป็นหนีกินแต่ทอดไข่ด้วย
ไข่ข้าวเดียวเดี๋ยวทอดไข่คุณยายข้าวหนึ่งนะจ๊ะคุณยายกินหมดแล้ว
เรื่องนี้คือแล้ว
อันนี้กินมาก
กินพิษแล้ว
ใส่บนน้ำจิ้ม เป็นเดียวเนาะ
อืม
คั่วเอาไปยังแม่
บ่มันแซ่บ
เออขวดน้ำปลา
เอาอาปาก
คั่วนะ
เอาเลย นั่น
อืมแซ่บ
ก็เปลี่ยนหลายกระทะให้ว่าอ้วน เออ ก็เป็นกับเขาวนุ่งกระป๋อให้แบบนี้ป่ะ
บอบอเฮ็ดอ่ะ
เขาให้เธอกินป่ะ
เนี่ยสุกินเอา พอไม่อยู่ พอไม่เหลือผู้สาวไหม
หืม
อืม
พอไม่ผู้สาวแบบข้างขวา
พอมี บะ
อืม
หนึ่งก็ยากเลยเนาะเมียยังเอาผัวใหม่อ๋อ
เฮ้ย
นี่อย่าง
วิดีโอ
สต็อปก่อนบะ
ตับไปล่ะไปตัดต่อไหม
อย่าพาวอย่าพาว
แม่ก็ต้องมีตัดต่อเขาตัดต่อเอาไอ้ซอตัดต่อเอาอยู่บ่
เหมือนเอาวิดีโอ YouTube ได้เดียเฮ็ดอัน เดี๋ยวสิไปตัดต่อเอาดอก
บ่เอาขาวคือเอามาให้ แล้วก็ไปเอามาจากยูเลยกู
เนาะ
มะขาม ให้เอาขายมะขามบ่
อุตส่าห์บะ
อืม
เออเนื้อแห้งใครเห็นวะในตู้เย็นทอดได้ไหม
ทอดแล้วไหม
ไม่เห็นคุณเธอเอามาเนี่ย
ขายมะขามบ่
ยังบ่เบิดบะ
ขาแมงพันสีทองทองอ่ะมัน
ไปเธอเธอไม่ให้กินไม่ได้ให้กินอย่าง
แกเอามามันเป็นสีทองทอง
เออเราอะไร
พวกชอบไปถอดอ่ะ
ให้แบบมะขามให้อย่างที่มันเป็นเป็นสีทองทอง
เออหมูย่อยเดี๋ยวนี่
จักละ
ไอ้โบซื้อมาผู้อ่าน
อิ่มแล้วนะ
เออเผ็ด
อิ่มแล้วนะเอาให้ยายมาดอะกินแม่จะแม่หมูยอ
ถ้าแม่มะขามอย่างที่มันเป็นพันธุ์สีทองทอง
หมูยอ แกะแม่
ฮะ
แกะหมูยอ
แม่
ฮะ
มะขามอย่างที่มันเป็นพันธุ์สีทองทอง
เอามาให้แม่ได้ไหมพี่ปู
ครูให้เขาไปเสือ
นี่เด้นี่ ว่าหมูก็จะโบซื้อมามันทอดอยู่บะ
ทอดไม่อยากกินก็ได้
ยายอยู่บะ
ฉันน่ะอิ่มมาแล้วเนี่ยถ้าที่อยากทอดรู้สึกอิ่มอ่ะ
โอ้โมเมน
เนื้อหมูนี่ใส่
ใส่หมูก็แต่มือคุณนะ แต่มือปีใหม่
วายุเนื้อพี่โบแล้วทอดกินบดแล้วนะเหมือนนะ
ใส่หมูก็แต่ปีใหม่คุณ
โว้ยเราไปต้มให้บักแจกรถ
บ้าแม่เอาใส่ซองแข็งไว้มันกินได้มันเก็บความซื้อไปซื้อตู้แช่อยู่ สามพัน ไอ้สร้อยไปเอาหรือเปล่าตัวนะ
ถ้าไม่ไปเอาจากเกลือฉันกับว่ามีรถเอามาให้
ไปซื้ออยู่สามพันสองเอาไว้แซ่แบบคือแบบกระปูอย่างเข้ามาเป็นเท่ากับถิ่มถิ่มโลกให้กินเท่ากับหน้าแม่
คือบอกกูแช่เย็น
ไอ้สร้อยมันซื้อเลย
คือเผ็ดเลย
ถ้าจอเราว่าซื้อมาไว้แบบ เวลาแบบ
จะมันเสียวหรือบ่
แม่ซื้อใช้สามพัน
เอาแม่
สามพันสองแม่หุ่นเบิง
นี่ใส่
มันไม่ค่อยมันอ่านฮักกางเกงคอยบริจาคมันมันเอาอยู่คอย
ในเน็ต
มันบ่ได้มีได้กลสามพันสองมีแต่ห้าพันนี่ขึ้นไปเลย
แม่สิซื้ออยู่แบบเอามันสะดวกนะ
น้ำมือบ่ได้มีได้สามพันแม่ในเน็ต
เวลาแซ่ของเฮาอย่าเฮ็ดกินยังไงเฮากะ เอามาเราแบบมันเก็บได้หลายมันเก็บได้น้อยมันก็คือตู้เย็นญี่ปุ่นมาหาบ่มีแม่ตู้เย็นส่องแซ่ฟิตได้หลาย
เบิ่งอยู่ใช้สามพัน
เอ้ยแม่ผ่าไข่ก่อนนี่
ไปสิตำทั่วแซ่บกับเผ็ด
เออนึกว่าสิบ่เพชรบอกพริกเขียว เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ข้าวเหนียวนี่เอาอยู่ป่ะ โมซื้อมาบ้านเนี่ย แม่เอาไปทางเฮา
ขึ้นลาข้าวเหนียวยาย
เมื่อกิน เมื่อกินสองมื้อมื้อของเขาโอ้กินรู้ว่าเนาะอิ่มโอ้ย
อื่น
ยังบ่มื้อนั้น
หัวไข่ใส่ปลาแดกนะจ๊ะเด้อ
แม่มันครับ
อืมของฝากเงิน ไว้แม่
เออเขาจะมาเอาหรือเปล่าเนี่ยเขาจะไปจ่ายค่าแซ่เขา
มันไม่เอาไปเซ็ตมาให้เร็ว โบนจังขอแบบ ฮะโบแบบ
เสียงอยู่แรกโทรศัพท์ไปค่ะ
มันนอก
เออ อยู่ สวนผักหวานบ้านสวนผักหวาน
ผู้ใด อีแม่ปะ
บอกกินอะไรเพิ่งมาถึงนี่สักพักนึงอะ
หัว
ไปกินกับผู้ใดล่ะ เราจะโทรไลน์หาเจอ อย่าลืมไปรับลูกล่ะเขาเจ้าจะมาทานจริงหรือเปล่าตอนเย็นอะ
คุณยายขัวไข่คุณยายเด้อจ้ะเด้อขัวไข่น้ำจ้ะ
อืมอืม
แม่ย่าพี่แม่มาเห็นโทรศัพท์
แตกบ่บัดนี้
ตาย
นั่นแหละพี่โยม
มินี่ให้จับโยนไปโยนมาอยู่
เนี่ย
เนี่ยระบาของพี่โอปอแซ่บ
บอก
เรียบให้แม่นะจะเครื่องนาที ยี่สิบวิ
เอาออกจากใส่ถุงพลาสติกแม่
เออ
เอาใส่เลย
เจ้ากินแม่ไปกินเฮ็ดกินเลยเอาเลยเสียนั่นน่ะ
มันสารนี่แหละเออ
เป็นอย่างไรแม่ตาย
แม่หิวอยู่มันเฮ็ดทีเดียวสองเดียวมันสะสมบัดนี้มันบ่เห็นตอนนี้ดอกคุณแม่ซ้ำอายุซ้ำยามาก มันบ่เห็นดอกตอนนี้ครับผม อายุซ้ำยามามันยัง
เออมันสิฟังความ
เรียบให้แม่มันแข็งนะ
นิด นิดเดียวก็เอาออกใส่ถ้วยเอาถ้วยแก้ว
เห็ดดุ
แม่นอยู่เฮ็ดนิดอันถุงเลยนี่ซ้ำนี่มันสะสมเด้ เรียนมา
อยู่เมืองนอกก็จะฝรั่งเขาตายเบิดเนาะครับ
เอ้า เนี่ยบ่ได้เชื่อเด้ฮะ
หอยนางรมหน่วยใหญ่ๆจ้ะ
แล้วแต่ดอก
เห็นเบิดแล้วแม่เลยอีกกล่องนึง
ที่เขาใส่ได้เขาเขียนว่าเอาพลาสติกเข้าสารนั่นไมโครเวฟได้เขายังเห็นได้ อันนี้เป็นถุงก๊อบแก๊บอยู่ตลาดเขาอะ
ซุปเปอร์ว่าพักกันล่างเอาไว้บ่เนี่ยนี่
โบ
แต่ หาโมกิน แซ่บค่ะน้ำเฮีย ไปทายแน่ส่งให้ป้าแล้วไปตุ้งจอดเบิ้ง หอยนางรม แม่สองคนเฮา
บริเขียนเมื่อบริมีรถยนต์พายามาดไปได้บัดนี้
ไปไทย
เอ้าเคยตลก
ฮะ ยังกะ หอยนางรมจ้ะ ยิง
พอละกินบ่ได้หน่วยเหรอ
ไปยังเรากินบ่ได้บะ
เคยตลกมันสูง
บะ
อาหารทะเลค่ะ
เนยบ่เอฟเอฟเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
อ่ะพองกินข้าว
อยู่เทิงพี่
เขาไปเสร็จบ่
แล้วเราขึ้นมาแล้วแม่ มากินหอยนางรมพี่
มากินหอยนางรมมาแม่ ขึ้นมา มามีมาแม่มาแม่ มากินหอยนางรมเนี่ย
พอพองท้ามีนอยู่บ่
บ่ได้ไปยังบ่ได้ไป อันนี้
มาแม่
ทานหลายเงินหลาย
อืม ก็เปิดฟังก็ดีก็
อื มแซ่บ
มันแม่นมาออกสิวิดีโอ
อืม เอากินกินกิน หอยจากหอยสดสดจากฟาร์ม หอยนางรม กินแล้วคึกขนอง ผัวบ่อยู่ที่ไหนบ่เนี่ยยามา
ตะลุ่งเลย แล้วก็บ่กิน
ก็เป็นแล้วจ้ะ พวกสารวัตรเนื้อแห้งโบ้สะเหรอไม่อยู่นี่วะ
เบิดแต่หึงได้เราถอดแต่แต่มือนะถอดเบิดนะ
เนาะ อืม ละลายในปาก ใช่ปะ เกือบแห้ง ไปสิกิ่งทออันเพชรนำมักก่อน
บักทอกคือบอกมันเฮ็ดกว่า
อืม
ไม่รู้ว่าสิไว้ใส่หาเบิ่งก่อนหม่องไรโฮมเลยนะ
แล้วก็มดลูกออก
ทำอ้วน ทำอ้วนพี่
ไว้ใต้แล้วลอง จังโฮมเขาบ่แหตากเลยนำมัก เศษพักเศษอย่างเลยนะจะทิม
ฮะ น่าจะต้นไม้
อืมแล้วก็
โอ้
ตาลใส่แล้วกว่านี้มัก
หงเบิดมือ
แต่ตักไปใส่แห้งมีวิตามินก็ขี้งัวอีกเขาว่า
เออ
สิเฮ็ดสองทอดีก็
น้ำสองหน่วยหั่นเอาอยู่บ่
เออ บ่
ใช่
มาขออย่าง
แม่นยังยังยังมักอย่างเออเอาไว้เอาไว้สันสันเสียเอาไว้เฮ็ดอันน่ะไฮโดโดมานะมัดถุงเข่าอืม
ไปจังซั่นเลย
เอาวะ แม่ หมดแล้วบ่หมูยอ
เหลือที่
มีสร้างบ่เหลือมีเสือบ่อิ่มเนาะ
อืม
เอาเหลือจ้ะล่ะว่าบะ
มันแพ้เยอะมาเลยจังน้อย อืมก็บ่เห็นเยอะมาเลย
เห็นอยู่นี่ดี
แฟนคลับบ่เห็นเยอะมาหลายไปเลยเออ
อืม
เออ แม่
พระยาคุณนึงบอกให้ไปหาอีนายเพิ่นยาซื้อให้ เพิ่นบอกให้
ฮะ จะไปขายไฟบักหวานเพื่อนจะวัดทำแบบ ป้าที่ล่างเดี๋ยวเอาส้นเพื่อนมาหน่อย ลองล่างเด้อ
เอาไปขาย ย่างน้ำบ้านเนาะ
อย่าไปแถมเขาได้คือตาอิ่น
ไปแถมไผ
อืม
แค่ทงไผทงมันจะไปแถมได้เลย
บะ
เราจะเฮ็ดหน่อยแล้วเหรอ
เขาสิล่างเองหน่อยอย่าล่างเด้อ
ก็สมควรเนาะ
โอ้ยล่างมือ
บะ
เฮ็ดพอสมควรนะเฮ็ดหน่อยแล้วก็
อืมเออเฮาฮู้จักอยู่
มันก็บ่ได้ขาย
ตามที่เฮาเฮ็ดแบบให้น้อยให้ลายพัฒนาเขาสิเว้านะต้องให้ซ้ำเฮาเคยให้คือโบเว้าค่ะ
อืม มันความโหเลย
ให้มันได้เป็นมาตรฐาน
อืม
งาน
หืม
โบไปโรงพยาบาลเขาบ่วางได้บ่
เออ เขาบอกว่าน้อย
บ่ได้บอกแต่ เพราะว่าหลาย
อืมเทมให้อันนั้นโมโบมันนะก็เลยเอาถามดูก็เลยเอาแค่น้อยเดียว อันพี่ยังก็
พี่แอร์
แห้งจ้ะไข่ห่อนลวกปากเอามาเอา
เผ็ดกับเผ็ด
นี่ว่ามันสิบ่เผ็ดแบบพริกพี่บ้าน
พริกมันใส่ ปลูกเอา
สวน
พริกที่ยายปลูกอ่ะ
บ่แล้วเขาสาดอันลงไปมันน่าเศษขยะเขาล่างถ้วยอย่างมันขึ้นบัดนี้ หมองนะฮะหน้าต่าง
เดี๋ยวมาเหรอ
ผู้ใด
เอ็มปอ
เกี่ยวหยาเออเขาว่าว่าเจ้าบ่ทาสีไปแล้วเจ้าบ่ได้เอาเงินเดือนเด้อเพิ่นว่าสิทาบ่ได้เพิ่นว่าตก <laughs> เฮ้ยหัวแล้วแต่เจ้าแล้วเขาเอาเออ เพิ่นจะจกเพิ่นสิทาห้านว่ามัน
เรามักแบบนี้แต่อิน
มีแฮน
ทอดเราบ่ได้มักเด้อ
ทอดแล้วก็มักทอดอันเจียว
นี่ทอดหยังก็เขาไข่ไข่หยังก็
ดาวลาวา
อืม
กินทุกมื้อตอนเช้าก็กิน
บะ
ขาดไข่บ่ได้มิเนี่ย
จะก็ เขามากินข้าวซ้ำนี่ว่ามากินข้าวแซ่บๆคือชุมเจ้า กินบ่แล้ว
เออแล้วแม่น
มินนี่เรียกตาสิมินนี่ ฮะมินนี่ห้ามกินข้าว ชื่อหัวขอเอหัวโมเขาบอกเอ้าไอ้งัวตัวเก่าแล้วคือชุกเลย เออเจ้าก็จึงว่าเราไปว่ามันนำมาลูกสามรอบไปสันหัวมาสัน ใครใครซื้อปลาทูมา
แต่อิน ไข่อัน
เออมันแต่ก่อนคอยเจ้าเก็บไปขายเราจะขายเอาเลยเงินค่ะอืมจะมาคั่วเอาเขาบอกเอาน้ำดอก เอารถมันมันบ่ได้ หามฝุ่นหามอย่างวะ
เอาละบุญแล้วอันบุญบ้านแล้วแม่สิมาเอา
อืม
เอาขี้หินมาโลดเอาขี้หินก็เจ้าเว้าปวกจงบ่จ๋อดินมันปวกจ๋อเขาเจ้าเว้าหั่น
ข่อยเฮ็ดอันน้ำมาร์กซีๆอยู่เดี๋ยวนี้มันเป็นเสื้อละกันเสื้อล่าข่อยสร้างมาแล้วเขาหันได้เฮ็ดหุงข้าวรอบหน้าก่อน
อืม
เขาหุงข้าวแล้วก็ ไม่เป็นเสื้อสีเขียวเห็นบ่เห็นเสื้อนะที่เวลาเฮาบ่นึ่งขานึ่งข้าวข้าวมันติดในติดข้าวอะเสื้อสีเขียวล่ะ เสื้อดีเด้อน่ะ
อัน น้ำล้างเขาหั่นเอาไว้แน่ไว้ถ้าไปหดมาหน่อย
เด้ค่ะ เอาไว้อยู่ค่ะ
แม่ก็เอาไว้อยู่แม่หดของแม่
น้ำข้าวล้างข้าวอืม
เขามา อืม